ก็ มีสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผม มองเห็นแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าโพรงมันลึกนะครับ ผมถ่ายให้ดูในโพรงไม่ได้ครับ ก็เลยมาถ่ายให้ชม ข้างนอกนะครับตัวโตแล้วครับตัวโตแล้วยังไม่หนีครับ
สวัสดีครับผม Bird land channel นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต รังนกเค้าหูเล็กที่เรามาเจอไว้วันนั้นนะครับผมก็ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าแอบหนีหรือยังครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไป รับชมกันนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ชมกันนะครับว่ารังนกเค้าหูเล็ก ที่เรา มาดูกันนั้น โตไปถึงไหนแล้วนะครับ เด็กๆทั้งสองตัวโตกันไปถึงไหนแล้ว ผมก็หวั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะไม่ไม่ได้มาดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ เพราะกลัวว่าเขาจะ แอบหนีไปแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่า ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพาไปชมนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ไม่ไกลนะครับ เราเดินไปอีกสักประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลตีนเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ก็ทางก็จะชันหน่อยครับ ป่านี้ก็จะมีความหลากหลายในธรรมชาตินะครับ ก็จะมี สัตว์เล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหนูเป็นกระรอก กระแตนะครับ กระรอกนี้มาอยู่ใหม่นะครับเกิดจากชาวบ้านเอามาปล่อยนะครับ ชาวบ้านเอามาปล่อยพวกกระรอก ขาวพวกกระรอกสี ม่วงสีชมพูอะไรนั้นนะครับ นกเยอะนะครับป่านี้นกเยอะมีนกเยอะมาก งูก็มีนะครับงู ผมยังไม่ได้ทำคลิปเรื่องงูเลยนะครับ ก็เจอบ่อยครับ ล่าสุดนี้มีชาวบ้านเจองูเหลือมนะครับ เดินเข้ามาเราก็จะได้ยินเสียงจักจั่นเสียง ของนกกังเขนดงครับร้อง เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้ครับกำลังจะปีนขึ้นไปดูครับแม่เขาบินออกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปปีนดูครับตัวโตแค่ไหนละ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ ก็ ปีนขึ้นมาดูแล้วนะครับ ลูกเหลือตัวเดียวครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อีกตัวหนึ่งสงสัยจะเป็นตัวเมื่อกี้ครับ หรือว่าตัวแม่มันก็ไม่รู้ครับตัวเมื่อกี้เลย แต่ผมว่ามันน่าจะไม่ไปไกลนะ เพราะแม่มันยังอยู่ที่รังนก ตัวพี่มันน่าจะยังไม่ไปไกลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมถ่ายดูครับ
ก็ มีสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนแรกผม มองเห็นแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าโพรงมันลึกนะครับ ผมถ่ายให้ดูในโพรงไม่ได้ครับ ก็เลยมาถ่ายให้ชม ข้างนอกครับตัวโตแล้วครับตัวโตแล้วยังไม่หนีครับขนกำลังออก แต่มารอบหน้าไม่แน่ครับอาจจะหนีก็ได้ น่ารักนะครับน่ารัก โตแล้วครับโตแล้วเด็กๆของเรา สองตัวน่ารักเลย เดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอากลับคืนสู่รังเขานะครับโตแล้วเด็กๆของเรา ก็น่ารักนะครับ แอบแบลแล้วเริ่มแอบแบลแล้ว <laughs> ถ่ายรูปกันน้อย พ่อมาถ่ายรูปเฉยๆลูกพ่อมาถ่าย ถ่ายวิดีโอเฉยๆครับ จะพาน้องๆไป สู่โลกกว้างนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็จะเอากลับคืนไปสู่รังเขานะครับ มันไม่สูงครับผมก็เลยปีนขึ้นปีนลงได้ให้นั่งถ่ายข้างบนไม่ได้ครับ ผมก็กลัวทำนกร่วงครับ ก็เลยเอามา ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ก็พอรังมันไม่สูงครับสูง สูงไม่มากเดี๋ยว ก็ขึ้นไปไว้บนรังเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ <laughs> ขี้เต็มมือเลย เพิ่งล้างมือ เหม็นมากแล้ว <laughs> ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับเราจะมาอัปเดตกันดูอีกทีนึงครับไม่รู้ว่าจะ ได้เจอไหมครับครั้งที่สามที่จะมา ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับกับเหยี่ยวรังนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะนั่งรอดูแม่มันกลับมารังไม่รู้จะ มาไหมครับไม่รู้ว่าเวลาจะพอไหมครับเดี๋ยว เดี๋ยวผม ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับ